มาจ้า ตอนนี้เรา อยู่ที่ทะเล ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเล พามาชมบรรยากาศ พามาเที่ยวชมทะเล ที่เก่าเวลาเดิม นี่ เดี๋ยวเย็นๆก็จะมีเรือใหญ่ผ่านเนาะ ตรงนี้ แต่ช่วงนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น หน้า ฮีเตอร์ เขาหยุดหมด มันเป็นหน้าฮีเตอร์ เขาหยุดหมดกัน แต่ไม่รู้ว่าจะมีเรือผ่านหรือเปล่านะ ต้องรอดูกันตอนเย็นๆจ้า เนาะ บรรยากาศรอบๆ ออนก็เอาบรรยากาศรอบๆท้องทะเล มาฝากอีกเหมือนเดิม นี่เลยจ้า รอบๆ บรรยากาศรอบๆ หิมะมันละลายหมดแล้วเนาะ แต่เมื่อเช้านี้มีแดดนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ แดดมันหุบหมดแล้ว มาสายแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง เอ้ย บ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว ดู น้ำนิ่งมาก แต่ตรงนี้เป็นน้ำวนนะเนี่ย ตรงนี้เป็นน้ำวน ตรงนี้เป็นน้ำวนนะคะ นู้น เรือใหญ่ก็จะผ่านทางนี้เลย นี่ ผ่านช่องนี้ เรือใหญ่ ทุกคนคงจะจำได้เนาะ เพราะว่าออนเคยลงคลิปไปแล้วช่วงหน้าร้อนที่ออนมาตกปลากับแฟนออนเนาะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะให้ดูรอบๆ ช่วงนี้เงียบสงบมาก ไม่ค่อยมีคน เพราะเขาหยุดกันหมดแล้วเขาไป อะไรนะ เขาเรียกไปอะไร holiday มี holiday มั่ง แล้วก็เป็นช่วงที่ว่า อะไรนะ ฮีเตอร์เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ชมกันจ้า ตอนนี้ มาดูผักป่าว่าขึ้นหรือยัง แต่ผักป่าก็ยังไม่ขึ้นเลย <laughs> มันแล้วแต่บางที่อีกแหละ บางที่ก็ขึ้น บางที่ก็ไม่ขึ้น เพราะอากาศมันยังเย็นอยู่เนาะ นี่บรรยากาศบนภูเขา ให้ดูจ้า บนภูเขา บนภูเขา รอบๆ แต่ก็มีเรือวิ่งอยู่นะ มีเรือวิ่งอยู่ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าเนาะ นู้นในเรือวิ่งอยู่ เห็ดจ้า เห็ดเบื่อ นี่คือเห็ดเบื่อ นี่เขากำลังโผล่เลย ดู เห็นไหม เขากำลังโผล่เลย เห็ดเบื่อ <laughs> ดู ถ้าเจอเห็ดกินได้ก็จะเก็บเนาะ นี่มันเจอเห็ดเบื่อ นี่บรรยากาศ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปออนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้า ไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย มาแล้วน้องห่าน น้องห่านมาแล้วน้องห่าน นู่นนะ รี่เข้ามาแล้วน้องห่าน